แบงค์ที่มีการปรับตัวให้เข้ากับตัวยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปมีโครงสร้างพื้นฐานหรือว่า
อืม
infrastructure ของแบงค์ที่พร้อมรับกับยุคที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยเราก็จะให้น้ำหนักในแบงค์ตรงนั้นเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะหน่อยจะโตในใกล้เคียงกับกลุ่มแบงค์ใหญ่ละกันค่ะก็คือเป็น high single digit จะยังสู้ TTB ไม่ได้แต่ว่าก็เป็นเลเวลใกล้เคียงกับกลุ่มแบงค์ใหญ่
อืม เราเคยคุยกันนะครับก็ต้องอัปเดตกันหน่อยครับนะเกณฑ์สำคัญที่คุณตั๊กใช้เลือก top pick ในกลุ่มแบงก์จากทาง FSSIA ใช้หลักกี่ข้อใช้หลักอะไรแล้วตกลงดูตรงไหนบ้างครับคุณตั๊กครับ
ก็อันแรกเนี่ยด้วยความที่เราก็จะแนะนำเป็นลักษณะการลงทุนที่เป็นระยะยาวเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองธีมยาวก่อนนะคะว่าแบงค์ที่มีการปรับตัวให้เข้ากับตัวยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปมีโครงสร้างพื้นฐานหรือว่า
อืม
infrastructure ของแบงค์ที่พร้อมรับกับยุคที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยเราก็จะให้น้ำหนักในแบงค์ตรงนั้นเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะหน่อยอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เราให้น้ำหนักอันแรกส่วนอันที่2เนี่ยคือตักก็มองว่าในเชิงกำไรในระยะ 1-2 ปีก็ยังเป็นสิ่งที่เราโฟกัสอยู่ธีมยาวเนี่ยมันอาจจะมีจริงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้สร้างกำไรในระยะสั้นให้เห็นชัดเจนมากนักเพราะฉะนั้นก็ถ้าอันที่2เราก็ต้องยังโฟกัสในเชิงของกำไรอยู่ว่าเอ๊ะปีนี้โตยังไงปีหน้าโตยังไงอะค่ะแล้วก็ถ้าอันที่3ก็จริงๆในเชิงของการลงทุนเนาะ valuation ก็ยังเป็นจุดที่ต้องเอามาพิจารณาด้วย
ใช้เกณฑ์3ข้อนี้ครับ1มองภาพระยะยาวแล้วน่าจะต้องเป็นแบงค์ที่ปรับตัวได้ดีนะ2กำไรมีโอกาสเติบโตให้น่าชื่นใจได้บ้างและ 3ก็คือราคาต้องยังไม่แพงด้วยนะต้องถูกและดีด้วยนะครับนี่คือเกณฑ์3ข้อสำคัญนะครับตกลง
ค่ะ ค่ะ
top pick ในกลุ่มแบงค์โดยคุณตั๊กคุณยุวนาสุวรรณอำไพจาก FSSIA เลือกแบงค์ไหนเป็น top pick ครับ
เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะคะก็ SCB อยู่เหมือนเดิมค่ะ
ชอบยานแม่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
มาดูกันหน่อยจาก3เกณฑ์ที่คุณตั๊กว่า SCB เข้าข่ายยังไงบ้างครับคุณตั๊กครับ
ตักว่าเขาจะเข้าข่ายในตัวเกณฑ์แรกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยก็คือเป็นแบงค์ที่มี infrastructure ค่อนข้างพร้อมนะคะในการที่จะเติบโตรองรับไปกับธีมที่มันจะเข้ามาใหม่ก็คือทั้งเรื่องของดิจิทัลคือถ้าเรามองตัว digital banking เองเนี่ยคือเป็นธุรกิจเดิมการ ฝากถอนโอนจ่ายปล่อยกู้พวกเนี้ยเขาก็พร้อมรองรับตรงนั้นแน่นอนแล้วก็เขาก็แบบเทรนด์เป็นแบบนี้รวมถึงจริงๆ
อืม
SCB ก็ถ้าดูเป้าหมายที่เขาเคยให้เนาะเขาพยายามจะเป็นมากกว่าธนาคารแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเรียกเขาก็คือแบงค์ที่เป็นแบงค์ใหญ่ในประเทศไทยละกันแต่ว่าเป้าหมายของเขา 4-5 ปีข้างหน้าก็ต้องการที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ regional ที่เป็นกลุ่ม financial group อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาพยายามจะ add ตัว product ต่างๆที่มันมากกว่าบริการทั่วไปที่แบงค์ให้ไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวเขาน่าจะมีเปิดตัวพวกแอปพลิเคชันเกี่ยวกับสุขภาพก็มีแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการจองโรงแรมอะไรพวกนี้ของเขาก็มีเพราะฉะนั้นเราจะเห็นสิ่งที่มันค่อนข้างหลากหลายวาไรตี้แล้วพวกนี้มันจะเป็นจุดที่1คือดึงฐานลูกค้าเข้ามาได้2ก็ต่อไปเราอาจจะเห็นพวกรายได้ค่าธรรมเนียมต่างๆที่มันเข้ามามากขึ้นนะคะก็เพราะฉะนั้นถ้าเรามองธีมระยะยาวเนี่ยตั๊กก็เลยยังจะชอบ SCB อยู่เพียงแต่ว่าต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือราคาโอเคมันขึ้นมารอบนึงเนาะแล้วก็หลังจากที่อาจจะมีความไม่แน่นอนอะไรต่างๆก็ลงไปแล้วอาจจะยังไม่ได้เห็นการฟื้นกลับมาเท่าไหร่เนี่ยตั๊กมองว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีการ
อืม
delay อะค่ะในเชิงของ transaction ตัวยานแม่ออกไปจริงๆตอนแรกเนี่ยเขาน่าจะมีการแถลงหลังจากที่ประกาศยานแม่ออกมาแล้วให้โครงทุกคนเห็นตอนแรกเขาก็
ครับ อืม
target ว่าเดี๋ยวจะแถลงให้ CEO แต่ละคนแบบมาให้ภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นว่าตกลงยานแม่ที่ประกาศเนี่ยจะทำอะไรบ้างแต่นี้พอดีลไอ้ตัวการ
อืม
swap หุ้นอะไรพวกนี้ค่ะมันเลื่อนไปสักประมาณ 1-2 เดือนเนี่ยก็เลยทำให้การแถลงแผนงานของ CEO แต่ละท่านอาจจะเลื่อนไปเพราะฉะนั้นก็ตัวที่เรียกว่าเป็น Event Play หรือว่า Catalyst ของหุ้นในเชิง Event ละกันมันอาจจะดูแผ่วไปหน่อยก็ทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนแบบพอขึ้นมาได้แล้วปุ๊บพอมันแบบตลาดมีความไม่แน่นอนก็เลยอาจจะยังดู
อืม
underperform ไปนิดนึงอะค่ะ
ครับนะเด่นเหมือนเดิมในเรื่องการปรับตัวในระยะยาวเพื่อรองรับกับพฤติกรรมผู้บริโภคอันนี้เด่นสุดเลยของทาง SCB นะครับ
ค่ะ
กำไรปีนี้จะโตเด่นไหมครับ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์ครับคุณตั๊กครับเกณฑ์ข้อ2
จะโตในใกล้เคียงกับกลุ่มแบงก์ใหญ่ละกันค่ะก็คือเป็น High Single Digit จะยังสู้ TTB ไม่ได้แต่ว่าก็เป็นเลเวลใกล้เคียงกับกลุ่มแบงก์ใหญ่
อืม ครับเกณฑ์ข้อที่3ครับราคาไม่แพง
อาจจะเรียกได้ว่าไม่ใช่เชิงไม่แพงแต่ว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลละกันคือถ้าเราเทียบกับแบงก์อื่นๆเนี่ยจริงๆคือ
อืม ครับ
SCB อาจจะเป็นแบงก์ที่เหมือนสามารถราคาเนี่ยขยับเข้ามาใกล้หรือว่าเกิน pre-covid level เข้ามา
อา
อาจจะได้มากกว่าแบงก์อื่นๆเนาะเพราะว่าเขามีการปรับตัวอย่างค่อนข้างชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าถามเชิงราคาว่ายังเป็นแบงก์ที่ถูกที่สุดหรือเปล่าและกะหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
SCB ไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแต่ว่าถ้าเราเอาเชิงของราคามาเทียบกับการเติบโตในระยะยาวตักว่ามันยังเป็นจุดที่สมเหตุสมผลอยู่อะค่ะ
อืม นะครับสมเหตุสมผลนะครับถ้ามองกันยาวๆนะสำหรับ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ คุณตั๊กครับถามในเชิง sentiment นิดนึงอันนี้ชัดใช่ไหมว่า กลุ่มอื่นเขาฟื้นตัวกันชัดเจนหน่อยแต่กลุ่มแบงก์เนี่ยพอทำท่าว่าเฟดอาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยแรงๆในเดือนมีนาคมเนี่ยการฟื้นตัวการเด้งกลับก็เลยจำกัดหน่อยใช่ไหมครับเนี่ย <chuckles> ดูแดง 2 วันแล้วเนี่ย
ใช่แต่ว่า เชิง sentiment เนี่ยคือโดนก่อนแล้วก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าหลังจากที่เรามาคุยกันตอนงบออกจำได้ไหมคะคือราคาจริงๆของกลุ่มแบงก์มันค่อนข้าง
ครับ ครับ
outperform ตลาดเยอะนะคะเพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ยคือ
ใช่
fund flow ฝรั่งจะเข้ามาแต่ว่าเขาก็เป็นเรื่องของหนึ่งในเชิงกลุ่มแบงก์ไทยเนี่ยคือ fundamental มันยังค่อนข้าง strong แหละแล้วก็2คือถ้าเรามองภาพทาง overall sector คือราคามันก็ยังค่อนข้างถูกเทียบกับกำไรที่มันจะมีการฟื้นตัว3ก็ในเชิงของถ้าดอกเบี้ยมันมีเป็นเทรนขาขึ้นบ้านเรามันดอกเบี้ยต่ำมาค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นก็มันก็จะ
อืม อืม
benefit ในตรงนั้นมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ฝรั่งเนี่ยอาจจะเข้ามาในตัวกลุ่มแบงก์บ้านเรารวมถึงอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเราสังเกตนะคะถ้าไม่ใช่ช่วงที่ตลาดมีอะไรผิดปกติเนี่ยปกติ pattern ฝรั่งจะค่อนข้างเข้ามาในช่วงต้นปีเหมือนกันเพราะว่าแบงก์บ้านเราก็ค่อนข้างจะจ่ายปันผลในอัตราที่โอเคเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะมาซื้อก่อนที่จะมีการจ่ายปันผลอะไรแบบนั้นแล้วก็อาจจะมีการเอาเงินออกไปแล้วค่อยกลับมาใหม่ช่วง quarter 3อะไรแบบนี้ pattern มันจะเป็นคล้ายๆประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เรามาคุยกันเนี่ยคือผ่านมาเดือนนึงถ้าไม่ได้นับหลังจากที่มันมีสงครามอะไรพวกนี้นะคะจริงๆคือราคากลุ่มแบงก์มัน outperform ขึ้นมาแต่ทีนี้พอมันมีความไม่แน่นอนเรื่องสงครามก็อย่างที่บอกแต่คิดว่าในเชิง sentiment นะมันคือเป็นเชิงลบที่ดอกเบี้ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอย่างที่เร็วและแรงอย่างที่หลายๆคนคาดไว้ตอนแรกอะค่ะก็อาจจะทำให้การฟื้นตัวต้องรอนิดนึงละกันเพราะ
ครับ
sentiment มันยังไม่ได้
ครับสองคำถามต่อตัวของ SCB ครับคุณตาครับ สำหรับโครงสร้างยานแม่ดูเหมือนจะต้องช้าไปอีกสักเดือน2เดือนคำถามคือว่าเราจะเห็นโครงสร้างยานแม่ของ
ค่ะ
SCB ชัดมากขึ้นสักเมื่อไหร่ครับคุณตาครับ
เขาน่าจะ swap หุ้นเนี่ยคือประมาณ น่าจะเมษานะคะเมษาหรือพฤษภาเพราะฉะนั้นตาคิดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณนั้นเนี่ยเราน่าจะเห็นโครงสร้างยานแม่ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็อาจจะสัก
อืม
1-2 เดือนนะคะหลังจากนี้
ครับ2ครับปันผลพิเศษสำหรับผู้ลงทุนรายย่อยยังหวังได้ไหมครับคุณตั๊กครับ
ไม่มีค่ะจ่ายไปแล้วจริงๆไม่แน่ใจว่าหลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่ว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีจ่ายอีกหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าที่
6บาท 6บาทน่ะ
ไม่มีแล้ว เพราะว่า ก้อนที่จ่ายออกมาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่รวมปันผลพิเศษให้ไปแล้ว ก็ปันผลของ SCB ทั้งปีคือน่าจะ4บาท63สตางค์ใช่ไหมคะ จ่ายมาแล้วในช่วง
ครับ
first half เนี่ยน่าจะบาท43สตางค์แล้วก็อีก second half เนี่ยก็ประมาณ2บาทกว่าๆน่าจะ2บาท63สตางค์ก็อันนี้เนี่ยเขาเป็นการดึงมาจาก deal SCBX เรียบร้อยแล้วส่วนหนึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยเล่าอย่างนี้ว่า6บาทมันมาจากไหนมันคือมาจากปันผลพิเศษที่
อืม ครับ
SCB Bank จะจ่ายไปที่ SCBX ซึ่งเขาจะบอกว่ามีส่วนหนึ่งที่อาจจะเอาไว้จ่ายปันผลให้ผู้ถือหุ้นหรืออาจจะเก็บไว้เป็นเงินลงทุนเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็ตีความกันว่าอ่ะถ้า maximum เงินปันผลที่จะได้ก็เอา 20,000 หารด้วยจำนวนหุ้นของ SCB อะค่ะน่าจะมีประมาณ 3,300 กว่าหุ้นหรืออะไรประมาณนี้ตักจำได้ไม่แน่นอนแต่หารเอาแล้วมันคือ6 บาทเพราะฉะนั้นก็เลยสิ่งที่ทุกคนคาดหวังกันว่ามันจะเป็นปันผลพิเศษแต่ว่าถ้าที่ประกาศจ่ายออกมารอบล่าสุดเนี่ยคือเขาดึงเงินประมาณสักเกือบ
ครับ
9,000 ของ 20,000 อันนั้นนะคะมาจ่ายให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไอ้เงินที่เหลืออีกประมาณสัก 10,000 กว่าล้านเนี่ยเขาบอกว่าขอเก็บไว้เป็น
ครับ
ทุนละกันในการที่จะไปเผื่อโอกาสในการลงทุนซึ่งตอนนี้ถ้าเราเห็นก็เขาจะมี movement ในการลงทุนค่อนข้างเยอะเนาะก็อาจจะเป็นการลงทุนตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยปันผลของ SCB จะไม่ใช่เป็นปันผลพิเศษไอ้จากดีลนี้ที่เราคาดหวังละแต่ว่ามันจะเป็นปันผลตามตัวผลประกอบการที่จะออกมามากกว่าค่ะ
ครับชัดเจนนะครับ ไม่ต้องหวังแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> นะครับ
ใช่ใช่
นะสำหรับ SCB นะครับ
ค่ะ
นะ FSSIA โดยคุณตั๊กคุณยุวนาถนะครับเลือก SCB ธนาคารไทยพาณิชย์เป็น top pick ในกลุ่มแบงก์ แนะนำซื้อเหมือนเดิมนะครับถ้าแนะนำซื้อแล้วเป้าพื้นฐานปลายปีให้
ค่ะ
SCB ไว้เท่าไหร่ครับคุณตั๊ก
160 บาทค่ะ
160 บาทนะครับแชมป์กลุ่มก็คือ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ นี่คือทั้ง 5 หลักสูตรเดิมของปีที่แล้วสนใจชมย้อนหลังยังเข้มข้นคึกคักและเป็นการปูพื้นฐานที่ดีมากๆในการเอาไว้ใช้รับมือความผันผวนในตลาดหุ้นในปีนี้สนใจเชิญนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวและช่วงนี้ก็ยังมีราคาพิเศษอยู่นะหลักสูตรใหม่ 006 Basic to Digital Asset บวกด้วยหลักสูตรเดิม1ใน 5 หลักสูตรนี้ก็จะได้ราคาพิเศษสนใจก็เชิญนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว